ชมโป๊ยเซียนสวยๆค่ะเพื่อนๆ หลังฝนตกอะค่ะ สวยมากค่ะ โอ้ พุ่มนี้น่ารักนะคะ กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักดี เดี๋ยวเราชมใกล้ๆนะคะ ช่อแบบช่อเขาใหญ่อะค่ะแต่กลีบดอกเขาใหญ่แล้วก็แดงสดดีนะคะ พุ่มนี้น่ารักมาก ต้นเตี้ยๆเองนะคะ ดอกมะลินะคะกำลังบานค่ะ ว่านงาช้างนะคะ ต้นอ้วนเลยค่ะ มีสีแบบว่าสดมากนะคะ ในสวนเลยนะคะ แดงแป๊ดเลยค่ะ ชนะเลิศเลยค่ะ สวยจริงๆนะ ตาเปล่ายิ่งสวยนะคะเพื่อนๆ พาไปชมมะลินะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็บานนะคะ เช้าๆอยู่ ยังตูมๆอยู่นะคะ บานอยู่ฝั่งโน้น ไปดู นี่นี่นี่ บานอยู่ใต้นี่ก็มีนะคะ นี่นี่นี่ เห็นไหมคะ นี่นี่ โอ้ เราเก็บไปหลายช่อแล้วค่ะ นี่ตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงนู้นก็มีค่ะ เห็นไหมคะ หอมมากค่ะ หอมแรงค่ะ ทีนี้มาชมโมกนะคะ ดอกโมก หลังฝนตกนะคะ ก็จะชุ่มฉ่ำนิดนึงนะคะ เนี่ย สวยเหมือนเดิมค่ะ แดดออกแล้วค่ะ โอ้ย ห้อยระย้าเลยอะ ดกมากค่ะเพื่อนๆ ดอกตูมเยอะมากเลย เห็นไหมคะ โอ้ ดกดกดก หอมแรงนะคะ หอมมากค่ะ สวยไหมคะ นี่คือดอกโมกนะคะซุ้มต้นโมก นี่กิ่งนี้ก็สวย โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมพุตานนะคะ นี่ช่อนี้สวยค่ะเนี่ย อันนี้ดกมากค่ะกิ่งนี้ห้อยระยะเต็มเลยค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้ยอย่างนี้ชมตาเปล่าค่ะสวยมาก คือห้อยระยะเลยนะคะ ห้อยระยะเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ จุ๋มกระจิ๋มน่ารักค่ะ ร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมโป๊ยเซียนอีกรอบนะคะ คือเขาสวยมากค่ะแบบละสายตาไม่ค่อยได้ สวยจริงๆอันนี้มะลินะคะ ชมโป๊ยเซียนอีกรอบค่ะ อุ้ยดอกไม้ชอบแดดนะคะแดดแรงยิ่งสวยเลยค่ะ ว้าว สวยสวยสวย